Hi สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องปีโป้ปูเป้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปูเป้มีไอเทมเด็ดจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วเนาะเป็นตัวช่วย boost ผิวขาวใสช่วยบำรุงผิวให้สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะ ซึ่งใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำผิวไม่เรียบเนียน หรือว่ามีปัญหาสิวเนี่ยต้องติดตามรับชมคลิปนี้เลยนะคะ ไอเทมนั้นจะเป็นอะไรก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และไอเทมที่เราจะมาแนะนำให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลย นี่นี่นี่เห็นไหมทุกคน Vida Vit C จาก Acerola Cherry และผล Camu Camu ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตซีตัวใหม่จากแบรนด์วีด้าเลยนะคะ น้องเขาเนี่ยเป็นวิตามินซีที่ได้มาจากธรรมชาติเกรดพรีเมียมเลยด้วย ซึ่งปูเป้จะบอกว่าในหนึ่งแคปซูลของเขาเนี่ยอัดแน่นไปด้วยส่วนประกอบที่มาจากผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ นี่จะบอกว่าผลไม้ที่เขาคัดสรรมาเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีมาจากธรรมชาติในปริมาณที่สูงมากๆด้วย สารสกัดอย่างแรกเลยเนี่ยคือสารสกัดจาก Acerola Cherry นะคะที่มาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อย่างที่สองคือสารสกัดจากผล Camu Camu จากประเทศบราซิล ซึ่ง Camu Camu เนี่ยเป็นผลไม้ที่พบวิตามินซีในปริมาณที่สูงมากๆกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆ Camu Camu ถือว่าเป็น King of วิตามินซีถือว่าเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดเลยด้วย มีวิตามินซีสูงกว่าส้ม สามสิบถึงแปดสิบ เท่าเลยทีเดียวนะคะ นี่คืออัดแน่นจุกๆอยู่ในหนึ่งแคปซูลเนี่ยทุกคน นอกจากจะมีสารสกัดจาก Acerola Cherry แล้วก็ผล Camu Camu แล้วเนี่ยเขายังมีสารสกัดจากมะเขือเทศแล้วก็ส้มที่ช่วยในเรื่องของผิวขาวใสอมชมพู ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยป้องกันผิวจากรังสี ยู วี แล้วก็มลภาวะต่างๆได้ด้วยนะคะ สารสกัดทั้งหมดที่เขาพูดไปเนี่ยเป็นวิตามินซีที่ได้มาจากธรรมชาติทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถดูดซึมแล้วก็นำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เขาเนี่ยยืนยันว่าปลอดภัยจริงๆสามารถทานได้ต่อเนื่องยาวๆเลยแบบยาวๆ เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของแบรนด์นี้มานานมาก เขาจะทานในกลุ่มของคอลลาเจนกับกลูต้านะคะ ถ้าใครที่เคยดูคลิปเข้ามาเนี่ยแล้วก็ติดตามเขามาจะเห็นเลยว่าคลิปเก่าๆเขาอะกินเป็นแบบเป็นกล่อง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 เรียงกันเป็นตับๆเลยอะทานมาตั้งแต่สมัยมัธยม สมัยมหาลัยจนตอนเนี้ยทำงานแล้วก็ยังทานอยู่นะคะ แล้วอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้เขาทานเป็นตัวกลูต้ากับคอลลาเจนใช่ไหมคะ พอล่าสุดอะเขาออกตัววิซีมาเขาก็ไม่พลาดแน่นอนที่จะลองซื้อมาทาน แล้วพอทานแล้วก็เห็นผลจริงๆว่าน้องเขาอะช่วยปรับผิวให้ดูกระจ่างใส หน้าดูแบบกระจ่างใสขึ้นจริงๆ ดูดูหน้าปูเป้ตอนนี้ดิ คือมันจะมีความแบบ บอกว่าไงดีอะหน้ามันจะมีความแบบว่า คือจะบอกว่าไงอะพอทานแล้วมันเห็นผลจริงๆอะปูเป้ก็เลยอยากจะมารีวิว มาแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกัน แล้วก็เผื่อใครที่จะ เอ่อ เผื่อใครลังเลที่จะไปซื้อมาทานอะไรเงี้ยเนาะ ก็ดูรีวิวปูเป้วันนี้แล้วก็ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะ เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันก็คือเกินเรื่องมากทุกคน นี่ ดูดิ แบรนด์วีด้าเนี่ยถือเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ปูเป้มั่นใจในคุณภาพมากๆเลยนะคะ ว่าทานแล้วมันปลอดภัยทานแล้วไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไร แล้วก็สามารถทานได้ต่อเนื่องยาวๆ โดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายเรา ดูจากปูเป้ได้เลยว่าทานตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะคะ แถมยิ่งทานผิวยิ่งดีขึ้นด้วย สุขภาพก็ยิ่งดีขึ้นด้วย ตัว Vida Vit C ตัวนี้นะคะ ปูเป้ทานมาได้เกือบเดือนแล้วเนาะ ปูเป้จะแนะนำว่ามันมีสามสูตรในการเลือกทาน แบบที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการทานแบบปกติเนาะ ก็ให้เพื่อนๆทานวันละหนึ่งแคปซูลหลังมื้ออาหาร แบบที่สองเนี่ยจะเป็นการทานแบบเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะคะ ก็คือให้ทานวันละสองเม็ดนะคะ ให้ทานวันละสองเม็ดหลังมื้ออาหารเหมือนกัน แล้วก็สูตรสุดท้ายเนี่ยแบบที่สามจะเป็นการทานแบบฟื้นฟูร่างกายแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คือให้ทานเช้าสองแคปซูล แล้วก็ตอนเย็นอีกสองแคปซูล ซึ่งตัวปูเป้เองเนี่ยทานแบบที่สามอยู่นะคะ เป็นการทานแบบฟื้นฟูร่างกายแบบเร่งด่วนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ปูเป้ทำงานหนักมาก แล้วก็นอนน้อยพักผ่อนน้อย ก่อนหน้าที่จะทานวิซีอ่ะ ตรงกรอบหน้าเนี่ยสิวมันขึ้น สิวมันขึ้นหลายเม็ดเลย แล้วหน้าก็ดูโทรม ดูอ่อนเพลีย ดูไม่สดชื่นเลย แต่พอหลังจากที่ได้ทานวิซีอ่ะ ก็คือ ผลลัพธ์ก็คือเป็นอย่างนี้เลย บางทีอะนอนตีสองตีสาม แต่ว่าร่างกายไม่โทรมเลยนะคะ แล้วก็สิวไม่ได้ขึ้นเพิ่มด้วย ส่วนสิวที่มันมีอยู่แล้ว มันก็ยุบไวมาก มันไม่ได้ปะทุขึ้นมาแบบปุ๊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 บเนี่ยก็คือดูเห็นปะว่าผิวมันมีความ ผิวมันมีความกระจ่างใสขึ้นเนาะ แล้วก็ ดู มันสดใสอะ <laughs> ผิวมันดูสดใสบอกไม่ถูกอะเออร่างกายมันดูกระปรี้กระเปร่าขึ้นอะสังเกตเลยว่าผิวตัวเองอะดีขึ้นมากๆ ผิวมันมีความแบบว่าเนียนขึ้นนุ่มขึ้น ผิวมันมีความเนียนขึ้น แล้วก็แต่งหน้าติดทนขึ้น ประโยชน์เด่นๆเลยของน้องวิซีตัวนี้เนี่ยคือ อย่างแรกเขามีส่วนช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนในผิวของเรานะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสว่างกระจ่างใสขึ้นทำให้ผิวเราดูเนียนสวย ช่วยลดความหมองคล้ำแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็พวกจุดด่างดำจากการที่เราอะชอบไปกดสิวหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะเนี่ยก็แทบก็แทบจะไม่เห็นพวกรอยดำรอยแดงจากสิวที่ปูเป้อะเคยกดมาก่อนหน้านี้แล้วแทบจะไม่ทิ้งรอยอะไรไว้บนใบหน้าเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีขึ้นแถวนี้เม็ดนึงหรืออะไรเนี่ยแหละมั้ง แล้วพอทานไปอะ รอยมันหายไปไหนไม่รู้มันหายไปเองอะเหมือนเราแบบบำรุงร่างกายจากภายในใช่ไหมมันก็จะส่งผลดีออกมาสู่ภายนอกอะเนาะอืมอย่างที่สองเลยเนี่ยน้องเขาจะช่วยลดสิวช่วยลดการอักเสบของผิวนะคะ ส่วนตัวจากที่ปูเป้ได้ลองทานเองจริงๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเห็นผลในเรื่องนี้จริงๆที่บอกไปเลยว่าสิวไม่ขึ้นถึงขึ้นก็คือยุบไวเขารู้สึกว่ามันโดดเด่นในเรื่องนี้มากๆเลยนะเรื่องสิวอะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ที่บริเวณคางอะมันขึ้นเยอะมากเลยนะมันขึ้นหลายเม็ดมากอะแต่พอทานวิตซีตัวนี้แล้วอะ น้องหายไปไหนก็ไม่รู้หายไปแบบงงๆทั้งๆที่ทาสกินแคร์ก็ทาเหมือนเดิมนะคะแค่เสริมในเรื่องของการทานวิตซีขึ้นมา อย่างที่สามเลยเนี่ยน้องเขาจะช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายของเรานะคะ จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้น ไม่ป่วยง่าย ไม่เป็นหวัดง่าย ภูมิแพ้ของเราเนี่ยมันก็จะดีขึ้นด้วย ใครที่แพ้ง่าย แพ้ฝุ่น แพ้อากาศ แพ้ คือเรียกง่ายๆว่าเป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยมันจะดีขึ้นมากๆเลยที่โดนฝนมาอย่างเงี้ยก็มันก็มีมันก็มีโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยป่วยเป็นหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าปูเป้ไม่เป็นหวัดเลยแล้วก็ไม่ป่วยเลยนะคะส่วนข้อที่สี่เนาะจากที่เขาบอกไปว่าน้องวิตซีตัวนี้มีสารสกัดจากผล Camu Camu ใช่ไหมคะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดเขามีส่วนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยต้านการอักเสบช่วยบำรุงสายตาช่วยชะลอวัยให้เราดูสดใสขึ้นให้เรารู้สึกกระปรี้กระเป๋านะคะเนี่ยก็คือดูปูเป้เลยรู้สึกกระปรี้กระเป๋าตลอดเวลานะคะใครๆก็บอกว่าปูเป้เนี่ยสดใสร่าเริงอยู่ตลอดเวลาจริงๆอืม ปูเป้แนะนำเพิ่มเติมนะคะว่าใครที่ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในกลุ่มพวกกลูต้าคอลลาเจนอยู่แล้วเนี่ยแนะนำว่าให้ทานวิตซีเสริมควบคู่กันเข้าไปด้วยนะคะถ้าอยากเห็นผลดีขึ้นในการทานอาหารเสริมอ่ะจะต้องทานวิตซีควบคู่กันไปด้วยนะคะแล้วมันจะเห็นผลดีมากๆน้องวิตซีเนี่ยเขาจะช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพในการทานพวกคอลลาเจนหรือว่ากลูต้าได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วพอเราทานไปเราก็จะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้นด้วยก็อย่างกับปูเป้นะคะจะทานตัวที่เป็นคอลลาเจนของแบรนด์วีด้าอยู่แล้วเนาะปูเป้ก็จะทานคู่กันเลยนี่สองนี่ก็คือทานคู่กันเลยถ้าวันไหนที่ทานอันนี้สองอันนี้ก็จะเป็นสองหรือว่าถ้าไม่ได้ทานอันนี้ก็จะเป็นสอง สองเป็นสี่ <laughs> งงไหมก็คือทานเช้าสองเย็นสองนะคะถ้าทานแค่ตัวนี้ตัวเดียวปูเป้จะทานเช้าสองเย็นสองแต่พอมีตัวนี้ด้วยเนี่ยปูเป้จะทานอันนี้สองแล้วก็อันนี้สองก็คือควบคู่กันหรือถ้าไม่ได้อยาก เอ่อกลัวเปลืองหรือว่าไม่ได้อยากบูสต์ผิวขนาดนั้นก็อันนี้หนึ่งแคปซูลอันนี้หนึ่งแคปซูลก็พอแล้วนะคะแต่ว่าช่วงนี้ปูเป้ต้องการบูสต์ร่างกายไงก็เลยนิดนึงนะคะก็เอาเป็นว่าใครที่ทานกลูต้าหรือว่าคอลลาเจนอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมทานวิตซีเสริมควบคู่เข้าไปด้วยนะคะประสิทธิภาพของการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมันจะได้ดียิ่งขึ้นเนาะผิวเราจะได้จึ้งๆปังๆสุขภาพจะได้ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ต้องการเสริมสร้างวิตามินซีจากธรรมชาติให้ร่างกายแบบปลอดภัยนะคะ วิตามินซีเนี่ยไม่ได้ช่วยแค่เรื่องสุขภาพนะคะ แต่ยังช่วยเรื่องผิวสวยด้วย นี่ก็คือดูผิวเขาเป็นตัวอย่างได้เลย อวดผิวตัวเองหนึ่ง แต่ก็คืออยากอวดจริงๆนะ เพราะว่าทานแล้วมันดีอะทุกคน ก็ดูเอา ดูดิ มันดูสดใสเนาะ หน้าหน้าตามันดูสดใสขึ้น แล้วก็ผิวก็ดูกระจ่างใสขึ้นด้วยอะ แบบดูแบบไม่ได้หมองอะ เออ แล้วก็หน้ามีความแบบเนียนกระจ่างใส ผิวมันดูเนียนอะ ก็ถ้าใครคิดถึงวิตามินซีจากธรรมชาติหรือว่า Acerola Cherry เนี่ย ให้คิดถึง Vida Vit C เลยนะคะ น้องเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากแบรนด์ Vida แบรนด์อาหารเสริมกลูต้าคอลลาเจนที่มียอดขายอันดับหนึ่งเลยค่ะ มั่นใจได้เลยว่าคุณภาพแบบจุกๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ น้อง Vida Vit C จะมีจำหน่ายอยู่สองแบบเนาะ ซึ่งปูเป้อะซื้อมาทั้งสองแบบเลย จะเป็นแบบกระปุกกับแบบซองนะคะ นี่มา มา มาทั้งกล่องอีกแล้วนะคะ ชอบตุนไว้ชอบมีให้อุ่นใจอะเข้าใจไหมทุกคน ก็มีทั้งแบบซองแล้วก็แบบกระปุกเลยนะคะ ก็แบบแรกนะคะจะเป็นแบบซองพกพาง่ายหาซื้อได้สะดวกคาซองละ สี่สิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งซองมี สิบสี่ แคปซูลนะคะ สามารถทานได้ สอง อาทิตย์เลยเนาะ นี่น้องคนนี้สามารถหาซื้อได้ง่ายมากที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศเลย แถมพกพาสะดวกมากๆ เขาจะให้ดู เขาจะให้ดูนะว่ามันว่าเขาเนี่ยพกพาจริงๆ นี่ก็คือว่าพกน้องไปด้วยนะคะ เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะลืมทานก่อนออกจากห้องตอนเช้าอะไรเงี้ย หรือบางทีรีบๆแล้วเดี๋ยวหยิบทานไม่ทันก็พกไปด้วยเลย พกใส่กระเป๋าติดกระเป๋าไว้เลย เพราะว่าน้องมีน้ำหนักเบาแล้วก็พกพาสะดวกอะ่ะ เพราะมันเป็นแบบซองแล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วย หรือว่าถ้าวันนี้ปูเป้ลืมพกไปจริงๆอะ่ะ ปูเป้ไปหาซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นข้างหน้าก็ได้ หรือถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอยากซื้อเลยก็ถ้าที่ใต้คอนโดมีเซเว่นก็เดินลงไปที่เซเว่นแล้วก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะ มันจะอยู่แถวชั้นวางที่เป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะทุกคนก็ลองดูดีนะคะ น้องเขายอดขายอันดับหนึ่งที่เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่นะ เดินเข้าไปอะ เดินเข้าไปยังไงก็หาเจอแน่นอน น้องหาซื้อง่ายมาก แล้วก็นอกจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเนี่ย ยังสามารถหาซื้อได้ที่ Watsons หรือว่า Boots ซี เจ Express แล้วก็อื่นๆด้วย อื่นๆนี่คือไม่รู้แล้ว แต่ว่าถ้าเจอก็ซื้อเลยนะคะ แบบที่สองนะคะจะเป็นแบบกระปุกค่ะ แบบกระปุกกระปุกละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งกระปุกมี หกสิบ แคปซูลสำหรับใครที่ต้องการตุนยาวๆ แบบกระปุกเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีขายที่เซเว่นนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons ทุกสาขาทั่วประเทศเลย ก็ถ้าใครที่ไม่ได้อยากออกไปข้างนอกอะ อยากจะช็อปออนไลน์ก็เดี๋ยวเขาแปะไว้ให้ เดี๋ยวเขาแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างเนาะ ใครสะดวกก็จิ้มลิงก์แล้วก็กดซื้อได้เลยนะคะ ง่ายมากๆ ใครที่อยากมีผิวสวยใส มีสุขภาพที่ดีเนี่ย ก็อย่าลืมไปหาซื้อมาลองทานกันดูนะคะ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้เลย <laughs> ขายตัวเองแหละ <laughs> ขายตัวเองอีกแล้ว เพิ่มเติมเลยนะคะ นอกจากจะทานอาหารเสริมแล้วเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ทาครีมกันแดด แล้วก็ควบคู่ไปกับทานอาหารเสริม คือมันจะได้ช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพกันและกัน คือถ้าเราออกไปข้างนอก เราทานแต่อาหารเสริมแต่เราไม่ทากันแดดอ่ะ มันก็ไม่ได้นะ มันต้องควบคู่กันไปนะคะ ผิวของเราจะได้สวยใสปังๆยิ่งขึ้นไป สุขภาพเราก็จะได้ยิ่งดีนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมไปลองกันนะ อุตส่าห์มารีวิวให้ดูแล้ว วันนี้ปูเป้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะ แล้วก็จะบอกว่าปูเป้มีอีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติมแล้วนะคะ ก็คือเป็น TikTok ปีโป้ปูเป้นะคะ ปูเป้จะลงคลิปรีวิวไปเรื่อย เปิดกล่อง unbox อะไรแบบสั้นๆ ใครอยากจะตามไปดูอะไรเงี้ยเนาะ ก็สามารถไปกดติดตามกันได้นะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กันได้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย